ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แม่น้องนายเป็นไงบ้างวันนี้มาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเอ่อก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วว่า Suntiny เรื่องราวครูพิสังกับน้องเหนือเนี่ยจะจบลงแบบไหน ใช่
ใช่ครับผมก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วรู้สึกว่า
ครับ
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี เก้านี่คือแบบเวลา on air คือผ่านไปไวมากๆสามเดือน คือแบบมาวันนี้ก็แอบใจหายนิดนึงครับที่ Suntiny จะจบแล้ว
ใช่ครับ ใช่แต่ก็ดีใจมากครับที่ อี พี สุดท้ายวันนี้ก็ได้มาดูพร้อมกับแฟนๆด้วยใช่ครับ
ใช่ ซึ่งถ้าใครเป็นสมาชิก iQIYI วี ไอ พี Premium ก็คือตอนนี้รับชมได้หมดครบแล้วทั้งสิบตอนนะครับ
ใช่ ดูแบบว่าแซงหน้าเราไปแล้ว
ใช่ แต่ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็จะมาดูไปพร้อมกับเราไป reaction กันสดๆเลย
จริง ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
เป็นไงบ้างครับคือแบบว่าเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยคือเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยตั้งแต่แบบว่าวันแรกจนถึงวันนี้
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยเนอะว่าอ่าคอยอยู่ support พวกเรานะครับแล้วก็แล้วก็ชอบชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ Suntiny นะครับเพราะแต่ละคนก็จะชอบพูดกันว่าแบบอุ้ย comedy กี่โมงนะแบบว่าจริงๆแล้วค่อนข้างหนักหน่วงอยู่
อ่าใช่แบบ ดราม่าเยอะ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบมีข้อคิดหลายอย่างด้วยเกี่ยวกับแบบความสัมพันธ์นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีฉากที่แบบแฟนๆชอบแล้วก็พูดถึงเยอะมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ผลงานของเราก็ถูกใจกับทุกๆคน
นี่ ใช่ครับผม เห็น
แล้วมีได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบในแต่ละตอนไหมว่าแบบว่าแฟนเขาว่าไงกันบ้างในแต่ละตอนที่แบบว่าสลับร่างไปสลับร่างกันมา
ครับ เขาอ่านอ่านแน่นอนอยู่แล้ว
มี
อ่านทุกครั้งใช่อ่านแล้วแล้วเป็นไง
ใช่ ไอเขาก็จะบอกว่าอุ้ยแบบพี่แม็กซ์น้องนัทแบบทำถึงอยู่นะที่แบบว่าเหมือนเวลาพอเราสลับร่างกันแล้วคนดูรู้สึกว่าเชื่อว่าแบบพี่แม็กซ์เป็นน้องเหนือนะเป็นครูวิซันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคอมเมนต์แบบว่าแฟนๆดูแล้วก็แบบอุ้ยเห็นครูพิซันกับน้องเหนือฉากนี้แล้วแบบรู้สึกคิดถึงแฟนรวมถึงทั้งแฟนปัจจุบันแล้วก็แฟนเก่าด้วยครับผมก็เรียกว่าเป็นเป็นซีรีส์ที่ทำให้ได้คิดอะไรคิดถึงอะไรหลายๆอย่างครับผม
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ครับ
อ่า ใช่ไหมล่ะ
ได้ยินแบบว่าเราเป็นบริษัทเข้าทางมากเลยว่า
ฮะ
โอ้ยก็
เฮ้ย
รู้สึกว่า พอจะเป็นไปได้ครับผมแต่ว่าความเป็นน้องเหนือก็ยังอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะครับผม
ครับตอนแรกก็คิดว่าแม็กจะเป็นแบบน้องเหนือไม่ได้นะยากแต่ว่าพอไปไปมาๆรู้สึกว่าเป็นน้องเหนือนี่ สนุกมาสนุกกว่าคุณพิซันอีก
ใช่แต่ถ้าจะให้เป็นครูพิซันที่ดีสุดไงก็ต้องเป็นนี่แหละครับพี่แม็กเวอร์ชัน
ครับผมใช่
original ครับ
ไงก็สู้น้องเหนือน้องนัทไม่ได้เหมือนกัน
เอ้
แล้วทั้งสองคนคิดว่าแบบว่า
ครับ
แบบ กันและกันเป็นกันและกันนะเป็นยังไงบ้าง น้องแม็กเป็นแบบว่าเป็นน้องเหนือแล้ว
ครับ ครับ
น้องนัทเป็นพี่ซันเนี่ยแบบว่าเราให้ความเห็นต่อกันและกันเป็นยังไงบ้าง
โอ้
เอ่อ ก็จริงๆพอพอเวลาเรา เหมือนอย่างเรื่องเนี้ยครับพอเราเราเราไม่ได้ เราก็จะคิดแต่มุมของตัวเองนะแต่ว่าพอพอเราได้เป็นของเราได้เป็น ได้สลับร่างกันเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้รู้แล้วว่าแต่ละคน ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบต้องต้องต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวันเนอะแล้วก็ความหนักหนาที่เราอาจจะมองว่ามันไม่ได้จะมีอะไรเลยนี่วันวันหนึ่งแต่จริงๆแล้วพอได้มาเป็นจริงแล้วโอ้โหแต่ละคนคือหนักมากนะก็ทำให้เราได้แบบเข้าใจอะไรกันมากขึ้น
อืม ครับเราก็ได้เรียนเรียนรู้หลายอย่างในการแบบ
ครับ
จะเป็นครูพิซานต้องแบบมีปรับอะไรบ้างซึ่งเหมือนเราเคยให้คะแนนอยู่ครับแบบนัดอะให้คะแนนตัวเองตอนเป็นครูพิซันประมาณแปดเต็มสิบแต่นัดจะให้พี่แม็กเป็นเวอร์ชัน
อ่าอ๋อ ครับ
original ก็คือจะให้สิบเต็มสิบเลย เพราะรู้สึกว่าเหมือนเราก็มีบางอย่างที่แบบยังยังถ้าจะเป็นครูพิซันให้ดีอย่างเงี้ยต้องต้องทำถึงมากกว่านี้
อันนี้ ให้คะแนนแบบเอาใจมาก
ในมุมของเขาอะไรเงี้ย
ให้คะแนนแบบเอาใจมากจริงตอนนั้นนะเดี๋ยวรอดูได้ครับครับผม
แต่
โอเคในเมื่อวันนี้มาถึงแบบว่า อยากให้แบบว่าทั้งสองคนแบบ ขมวด Suntiny ให้พวกเรา
ครับเอาจริงๆ
สรุปสรุปสรุปอืม
ใช่ ครับจริงๆ Suntiny ตอนแรกก็อาจจะดูว่าแบบ อ่าเป็นซีรีส์สลับร่างปกตินะแต่ว่าพอพอเราได้ดูไปเรื่อยๆครับจริงๆแล้วมันก็เป็นซีรีส์สลับร่างที่สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับเราสอนว่าแบบเออความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ใน
อืม
แต่ละคู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างบางทีเราอาจจะคิดแต่มุมของตัวเราเองนะแต่ว่าพอเราได้ไปอยู่ในอีกอีกอีกคนนึงก็ทำให้เราได้รับรู้ว่าเออจริงๆแล้ว จริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดอะมันเป็นแค่แบบความคิดของตัวเองถ้าเราแบบ ได้ได้เข้าใจอีกคนนึงจริงๆแล้วเราก็จะรู้ว่าเออเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์นี้ก็สอนอะไรหลายๆอย่างในในเรื่องของความสัมพันธ์
ใช่ ใช่แบบเหมือนรู้สึกว่าเราได้เห็นปัญหาของคู่รักหลายๆคู่ครับซึ่งจะเป็นเหมือนครูพิสารน้องเหนือเลยที่แบบคืออ่ะเราอยู่ด้วยกันบางคู่แต่งงานกันแล้วเงี้ยแต่ว่า
ครับ
เขาไม่ได้แบบที่จะแชร์ใน ในเขาเรียกว่ามุมที่ส่วนตัวเงี้ยครับที่แบบที่มันเป็น detail อะไร privacy มากๆบางทีเขาอาจจะไม่ได้เอามุมนี้เอามาพูดกันเพราะรู้สึกว่าการพูดออกไปมันจะทำให้อีกฝ่ายแบบรู้สึก เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือแบบทำให้รู้สึกไม่ดีหรือเปล่าเงี้ยครับ ซึ่งในซีรีส์ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบครูพิซันกับน้องเหนือเขาเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเขาแบบ handle มันยังไงครับเขาเลือกจะคุยกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่
ครับผมเรื่องแรกก็อาจจะเหมือนกับว่ามีมีมีการสลับร่างกันปกติเนอะแต่ว่าพอเหมือนกับพอผ่านไปช่วงนึงเนี่ยเราก็จะได้ใช้ชีวิตของกันและกันไปใช้ชีวิตประจำวันของอีกฝ่ายหนึ่งก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความยากลำบาก
อืม ใช
มีความเครียด่มีความที่ต้องแบบต้องคิดนู่นคิดนี่อะไรในในแบบของตัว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 เอง
อืมอืม ใช่ครับเหมือนน้องเหนือเงี้ยซ่อนอะไรซ่อนรอยแผลไว้ใน เสื้อหรือแบบมียานอนหลับด้วยนะซึ่งแบบมันทำให้เห็นปัญหาของน้องเหนือเหมือนกันที่แบบว่ารู้สึกเหนื่อยแต่ไม่เคยไม่เคยแสดงมันออกมาอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่ะพูดถึงการทำงานกับพี่ชีวินมากดีกว่าเพราะว่าเรา
ครับ
อืม
รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นการทำงานที่ advance ขึ้นไปอีก ทั้ง costume การถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
costume นี่ขอบอกเลยว่า advance จริงเพราะว่า
ทุกลุกเลย
เพราะว่าในในในแต่ละ look เนี่ยมีหลาย
อืม
layer มากๆครับแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าพอเอามารวมๆกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะแบบอย่างน้องนัทเนี่ยก็เป็นเป็นชุดที่ไม่เคยเห็นน้องนัทใส่ที่ไหนมาก่อนแต่พอได้ใส่ออกมาก็แบบรู้สึกเข้ากับน้องนัทมากๆเลยครับแล้วก็
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทำอะ
ใช่
ก็ก่อนที่เราจะถ่ายทำเราเตรียมตัวกันมาเยอะมากๆในแบบว่าวันนี้เราต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับพอเราได้เตรียมตัวมาเนี่ย ในวันหนึ่งเราก็สามารถถ่ายจำนวนได้ได้มากขึ้นเพราะว่าในแต่ละซีนเราสามารถถ่ายไปได้ไว ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการทำงานที่สนุกมากๆครับแล้วก็รอเลยรอเรื่องต่อไปแหละ
คือแบบคือถ้าเรื่องเสื้อผ้าคือต้องบอกอยู่แล้วว่าคือพี่ชีเขาเขา
ใช่ ใช่
taste ดีอยู่แล้วเขาแบบมีความเป็นแบบ
ว้าว
fashionista จับอะไรให้น้องเหนือมันก็ดูเข้าไปหมดครับส่วนการแสดงก็เหมือนกันว่าท้าทายอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันมีการสลับร่างกันซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่มากกับพี่แม็กกับนัทแล้วก็รวมถึงในซีรีส์วายโดยรวมด้วยครับ
ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่สนุกครับแล้วก็ท้าทายแล้วก็สนุกที่ได้ทำงานกับพี่ชีวินครับ
ครับ
และนี่คือตอนนี้จบซีรีส์แล้วแล้วได้ข่าวว่ากำลังโปรเจกต์ต่อเป็นกับพี่ชีวินเหมือนเดิมด้วย
อ่า
ใช่ใช่อ๋อ
เดี๋ยวว่า เราไม่ยอมไปไหน
ใช่เขาเรียกว่ารั้งตัวเอาไว้ก่อนครับผมก็จบจากเรื่องนี้ก็ ก็จะน่าจะต้องเริ่มเตรียมตัวกับเรื่องต่อไปแล้วครับผมก็คือ
ใช่ที่สามของเธอ
ที่สามของเธอ ครับผมก็เตรียมตัวรอรับชมกันได้เลยนะครับทุกคนครับผมก็ไม่อยากให้พลาดครับสนุกแน่นอน
แล้วตอนนี้มีการเตรียมตัวกับพี่สาวไปมากน้อยแค่ไหน
ก็เอ่อตอนนี้ก็เราอ่านนิยายกันแล้ว
อืม ครับ
ใช่ครับผมอ่านนิยายแล้วแล้วก็อย่างที่เห็นใน
ต่อฮะ
pilot เนี่ยเราก็ได้เริ่มรู้ character แล้วว่า character ของน้องแจมกับพี่สามเนี่ยพี่สามเนี่ย character จะเป็นประมาณไหนแล้วก็เอ่อ
ประมาณไหน
mood ของเรื่องจะเป็นประมาณไหน ใช่ก็ต้อง
ใช
มีเห็นแอบเห็นว่าพี่แม็กฟิตหุ่นรอ
รอติดตาม่
อ่าใช่นี้เป็นแบบ
แล้ว
อ๋อ
ความสม่ำเสมอของพี่แม็กอยู่แล้วในงานออกกำลังกายเป็นตัว
ครับ ก็ ใช่ก็เรื่องนี้ก็อยากจะเป็นให้ให้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่า
อืม รู้สึกว่า
เป็นเรื่องที่ อ่า
อ่าฮะ
หมูพูดไงดีให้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 เป็นร่างที่ดีของผมแล้วกัน
ยังไงครับยังไง
เรียกได้ว่าคาดหวังหุ่นแซ่บๆของพี่แม็กได้เลยไหม
เป็นดีแบบ
ว้า
ผมว่า
ว
ผมว่าก็คาดหวังได้ในระดับหนึ่งครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันฮะก็บอกเลยว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
ครับ
ก็จะทุ่มสุดตัวครับโอ้
อะไรยังไงที่ฝาก Suntiny หน่อย
ครับ
ครับผมก็ขอฝาก Suntiny หรืออลวนที่พรหมลิขิตครับผมตอนนี้ก็สามารถรับชมตอนแบบดูรวดเดียวได้แล้วเนาะทั้ง
ถูกต้องครับ
อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบ นะครับผมรับชมออนไลน์แบบเวอร์ชัน uncut ทาง iQIYI และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นครับ
ครับที่เท่านั้นครับ สามารถดูวนได้หลายๆรอบเลยนะครับ นี่
นี่
ใช่แล้ว ฝากซันนี่ด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ก็งานวันนี้ Suntiny The Last Magic ครับผม
บ๊ายบายครับ